Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดลูกชายค่ะ เซอร์ไพรส์แฮงพี่น้อง <laughs> พ่อกับลูกกำลังนั่งกินข้าว <laughs> บรรยากาศกำลังนั่งกินข้าว แม่เซอร์ไพรส์ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีของพ่อกับแม่ อย่าเว้ายากเว้ามึน อย่าเว้าหยาบไปเด้อ อ้าว อธิษฐาน อธิษฐานก่อน
อธิษฐานจั่งใดล่ะ
ก็อธิษฐานเจ้าของแหม ก็ยกมือขึ้นหัวอธิษฐานเอาเองตั๊วเนาะ อยากได้อันใด อยากเฮ็ดหยังให้มันสมหวังกับของ
เอาพนมมือบ่
เอาแล้วแต่ เอาก็อธิษฐานกับพนมมืออธิษฐานเจ้าของแล้วเนาะ เว้าในใจเจ้าของแล้วเนาะ บรรยากาศกินข้าว <laughs> เซอร์ไพรส์พ่อกับลูก
เอาเอง เริ่มแล้ว
อุตส่าห์เซอร์ไพรส์บักอย่างคัก หัวซักหัวขวมเทียนหัก
อ้าว แม่เอาเค้กไปไว้ไส
ฮะ
เอาไว้ไส